เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ชิโฮอินยูรุอิจิก่อนเลยนะครับสำหรับยูรุอิจิเวอร์ชันนี้โมเดลออกแบบมาได้ดูดีมากนะโคตรเท่เลยนะครับอย่างการร่างจำแลงของเทพสายฟ้านะครับถ้าเกิดไปเทียบกับเวอร์ชั่นก่อนหน้านะเวอร์ชันที่ออกมาก่อนนะครับโมเดลโคตรแข็งเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู <laughs> นะก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าไอเวอร์ชันสีฟ้าเนี่ยเขาออกตามตัวมังงะนะแต่ว่าไอตัวเวอร์ชันล่าสุดตัวเนี้ยสีเขียวเนี่ยออกมาตามอนิเมะนะครับก็ตามยุคตามสมัยครับตัวเก่ามันหลายปีมาแล้วนะเวอร์ชันนี้ก็ต้องดูดีกว่าเดิมเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วนะครับและต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดูดีกว่าแค่โมเดลนะภาพรวมทุกอย่างดูดีกว่าแบบโคตร scale up ห่างกันหลายเท่ามากนะครับก่อนเราจะไปเริ่มรีวิวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องทัดก่อนด้วยนะครับที่ได้หยิบยื่นให้ผมยืม ID มารีวิวนะครับทั้งยูริจิทั้งกันจูเลยคือตัวผมเนี่ยไม่มีทั้งยูริจิแล้วก็ไม่มีกันจูนะครับต้องขอขอบคุณน้องทัดมากที่ให้ผมมายืมรีวิวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของยูริจิกันนะครับว่าภาพรวมเขาเนี่ยจะดูดีสมกับที่เรารอคอยกันหรือเปล่านะครับ และในส่วนของข้อมูลตัวละครของยูริจินะครับยูริจิจะเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมนะออกแบบเป็นสีเขียวสาย skill ค่า SP 934 หน่วยก็สูงเลยนะครับเป็นผู้สังหารไร้สังกัดแบบ plus ด้วยนะตีไร้สังกัดได้แรงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีลูกเล่นใหม่อย่าง EX skill ให้ 2 ความสามารถเลยทั้งเพิ่มระยะหลบเฉินแล้วก็บวกความแรง skill นะครับซึ่งไอเพิ่มระยะหลบเฉินเนี่ยได้ทุกเลเวลแต่ความแรง skill มันจะแปรเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนเลเวลถ้าไม่ตายนะครับคุณทับเท่าไหร่1ทับ5ได้ 15% 5ทับ5ได้ 25% 3ทับ5ได้ 22% เป็นต้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดได้เขากี่ตัวละครนั่นแหละนะครับแล้วก็ลิงก์ของยูริจิจะเป็นลด cooldown skill อยู่ที่ 14% นะก็เป็นลิงก์ลด cooldown skill ที่เยอะที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับ และต่อมานะครับมาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่ยูริจิได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรก skill passive นะได้ในเรื่องของลบเชิญบวก 2 ครั้งด้วยกันนะครับความกว้างของ skill กว้างขึ้น 20% นะส่งผลให้ skill กว้างขึ้นนั่นเองนะครับไม่สนใจการการศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยตีทะลุไปได้เลยนะและในส่วนของ ability จะได้ในเรื่องของความแรง skill ให้มา 50% เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 30% ด้วยอันเนี้ยดีมากนะบวกความแรงมาให้ 2 อย่างเลย กันไฟแบบ 200% จะไม่ติดไฟเลยคุณยืนแช่ได้เลยบ่อไฟแบบพัสบ่อไฟแบบปกติเขาไม่สนใจนะครับเบิ้ล hit skill บวก 3 แบบไม่มีเงื่อนไขคุณจะลงคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่บวก 3 ตลอดนะครับเบิ้ลฮิตทำให้ตายบวก 1 ด้วยทำให้ความแรงทำให้ตายมีเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าทำศัตรูติดสถานะผิดปกติติดนานขึ้น 5 วินาทีเนาะก็สถานะผิดปกติของยูริจิ เป็นเหน็บชาแบบ plus นะครับดีเลยนะทำให้ศัตรูอยู่นิ่งๆได้นะครับเพิ่มโอกาสให้เผ่าไร้สังกัดติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นด้วยนะก็เป็น ability ที่ช่วยทำให้ยูริจิเล่นง่ายขึ้นกับตัวละครไร้สังกัดนะครับเพิ่มความแรงเมื่อโจมตีใส่ตัวละครติดเหน็บชาอยู่ 60% อันเนี้ยของดีนะสู้กับเผ่าไร้สังกัดยังไงก็ติดเหน็บชา damage ทะลุเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับลดค่าป้องกันศัตรูด้วยถ้าเกิดศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของยูริจิจะถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับมีในเรื่องของยกเลิก super armor ด้วยนะครับบอสเนี่ยมันมี super armor ยูริจิตีล้มหมดไม่สนใจนะจะมี super armor ไม่มีซูเปอร์เขาตีทะลุไปได้เลยนะครับแต่ ความสามารถนี้จะไม่ส่งผลใน PVP นะไม่นั้นโกงเกินนะครับแล้วก็เจ้าตัวมี super armor เองด้วยโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับพร้อมกับ Boost SP 100% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อตัวของยูริจิทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับภาพรวม damage ดูดีมากนะทั้งตีติดเหน็บชาเลือดเต็มบวกความแรง skill โดดๆมี boost SP ภาพรวมคือดูดีมากสำหรับยูริจิสถานะก็ขี้โกงด้วยเป็นเหน็บชาเอามาใช้งานในตีกิวตอนนี้โคตรดีนะเป็น สถานะที่เป็น meta ในการตีกิวณตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับสถานะติดเหน็บชานะโคตรดีนะครับ และต่อมานะครับมาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะเราจะมาเริ่มกันที่แนะนำคัมภีร์ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมขึ้นต้นด้วยเลือดตามด้วย ATK วะคือต้องบอกแบบนี้ว่าเจ้าของ ID เนี่ยเขาได้5/5มาแล้วค่อยอัพคัมภีร์นะเขาก็เลยอัพตามนี้เลยนะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นสาย skill ผมจะแนะนำว่าขึ้นต้นด้วย SP ก่อนช่อง 2 เป็น FCS ช่อง 3 เป็น ATK ปิดท้ายเป็น SP 3 ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปเน้นตีกิวนะครับตีกิวยุคนี้เขาเน้น cri ครับก็ขึ้นต้นด้วย cri ก่อนเลย FCS นะช่อง 2 เป็น SP ช่อง 3 เป็น ATK ปิดท้ายเป็น cri หรือคุณจะย้อนกลับเป็น SP ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเน้นตีกิวอยาก cri โหดๆก็เอาเป็น cri เหมือนเจ้าของ ID เจ้าของ ID เนี่ยเขาเน้น cri ไปเลยเน้นตีแบบเอา cri ไปเลยแต่ถ้าคุณจะเล่นสาย cri คุณต้องใส่อุปกรณ์เป็น cri ด้วยนะในตีกิวเนี่ยบางคนเขา เล่นเป็นสาย cri แต่อุปกรณ์ใส่เป็น SP นะครับก็เอาให้มันสอดคล้องกับค่าพลังหลักที่คุณเอานะครับซึ่งสาย SP มันตีกิวไม่ได้หรอพี่ตีกิวได้ครับนะตีกิวได้เหมือนกันนะครับอันนั้นลง Limit Breaker Quest ได้ด้วยนะแต่ว่าสาย cri จะนิยมมากกว่าในการตีกิวนะครับแต่ว่าสาย cri ต้องเล่นกับคู่หูที่มีการ buff ด้วยนะถึงจะดึงประสิทธิภาพมาได้ดีที่สุดนะครับชอบสายไหนก็เล่นสายนั้นได้เลยนะครับและต่อมาในส่วนของเครื่องประดับและก็ลิงก์ตัวละครที่ผมใช้งานนะครับสาย skill ก็เน้นในเรื่องของความแรง skill นะเน้นในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณบวก SP บวก FCS อะไรพวกนี้ไปนะหรือว่าจะเป็นบวกความแรง skill ตรงๆไปก็ได้นะซึ่งจริงๆผมต้องใส่ตารองหัวหน้านะแต่ว่าลืมใส่ไม่เป็นไรนะใส่ตีมุดดินมาเอาไว้ตีมุดดินเผื่อรำคาญ monster นะครับซึ่งไอตีมุดดินไม่บวกความแรง skill ก็จริงแต่ว่าออฟลองคุณสามารถเลือกได้นะคุณก็เอาเป็นพลังกดวิญญาณเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีตีกิวก็ใส่เป็นพวกของตีกิวไปเนาะแล้วก็ออฟลองขึ้นอยู่กับสายว่าเพื่อนๆเล่นสายไหนถ้าเป็นสาย cri ในตีกิวก็ใส่เป็น cri นะครับถ้าเล่นเป็นสาย SP ก็ใส่เป็น SP อันนี้คือเราเล่นนอกตีกิวนะผมเลยใช้เป็นพลังกดดันวิญญาณเพราะว่าไม่มีตัวกด buff มาให้นะครับก็เล่นเป็นพลังกดดันวิญญาณเข้าไปนะครับส่วนลิงก์เน้นในเรื่องของลด cooldown skill นะครับ ลด cooldown skill เป็นหลักเลย ซึ่งจะเป็นลด cooldown skill ที่บวกความแรงต่างๆเข้ามาด้วยนะครับถ้าเกิดไม่มีบวกความแรงต่างๆ ก็เน้นในเรื่องของลด cooldown pure ๆเป็นหลักก็ได้สำหรับผู้เล่นที่ไม่มีลิงก์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมใช้งานกันบ้างนะ เจ้าของ ID ก็ใช้ไอเดียแบบผมเลยนะก็คือเลือดเต็มบวกค่าตีทั้งหมด 25%กับตีติดเหยียบชาบวก damage 24%นะครับไอ้ตรงจุดๆนี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับขึ้นอยู่กับรสนิยมของเพื่อนๆเลยขึ้นอยู่กับวิธีการใช้นะ จะเอาเป็นในเรื่องของค่าพลังดิบๆก็ได้ SP FCS ได้เหมือนกัน เช่นกรณีแบบเพื่อนๆมี1/5นะครับแล้วก็ใช้เป็นคัมภีร์ SP เนาะไม่ได้ทำ FCS มา ก็เอา ability น้ำหอมเป็น FCS ก็ได้จะได้ค่า cri ผลรวมให้ถึง1,000จะได้ตีติด cri ตลอดเวลาก็ได้เช่นกันนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองการใช้งานของเพื่อนๆเลยนะครับปรับเปลี่ยนได้หมดสำหรับ ability น้ำหอมนะขึ้นอยู่กับวิธีการใช้นะก็ใช้ของเพียงเล็กน้อยเท่านี้นี่เอง จะตีมุดดินจะเพิ่ม dash จะเพิ่มอะไรได้หมดเลยนะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะ การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีระยะประชิด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ เป็นการต่อยไปข้างหน้าแบบนี้ 4 ครั้งนะครับ ในส่วนของ skill ที่1นะครับจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่2นะครับจะเป็นการพุ่งไปโจมตีกว้างๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีทั้งจอแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของความสามารถของปุ่ม EX กันนะครับสำหรับปุ่ม EX ของยูริจิเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ จะพุ่งไปโจมตีแบบนี้นะซึ่งระยะเวลา cooldown เนี่ยอยู่ที่ 60 วินาทีนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ
通してもらうぞ。春光大人戦記。先を急ぐぞ。
เราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมลงเนี่ยเป็นดันโบนัสเก็บแต้มนะ monster จะเป็นเลเวล200 แล้วก็มี super armor ครั้งนี้มีเพิ่มบ่อมาด้วยเว้ย ปกติผมไม่เจอนะ อันนี้เป็นบ่ออ่อนแรงยูริจิเนี่ยไม่กันบ่อต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องความถึกไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราแรงนะ เราแรงมากเลย <laughs> อันนี้ขนาดไม่ติด SP นะแต่ต้องระวังบ่อเนี่ยเรียบร้อย ติดอ่อนแรงรอนะรอสักครู่นะครับ ภาพรวม gameplay ยูริจิก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะหลายคนอาจจะไม่ชอบ skill พุ่ง แต่ว่า skill พุ่งของยูริจิเนี่ยไม่ได้เล่นยากเลยคนดู skill หนึ่งอ่ะอาจจะไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นแต่ว่ามันเคลียร์ monster ได้เห็นปะมันกว้างระดับหนึ่งส่วน skill 2มันพุ่งแต่มันกว้างนะครับมันไม่ได้พุ่งเหมือน skill หนึ่งแบบเนี้ย นะมันพุ่งแล้วมันมีความกว้างกว่านะสำหรับ skill 2นะผมมองว่าภาพรวม skill ของยูริจิเนี่ยเวลาตีกิวนะมัน set wave ง่ายมากนะครับกด skill 2 skill 1 set wave ได้สบายๆเลยนะครับ skill 3ก็ดีอยู่แล้วมันทั้งจอนะครับ easy นะเป็นตัวละคร1ตัวที่เล่นง่ายนะต่อให้เป็น skill พุ่งก็ตามนะครับเนี่ย skill 2เห็นปะมันมีความกว้างอ่ะมันเก็บเกลี้ยงเลยนะครับ ส่วน EX Move ดีด้วย พุ่งไปข้างหน้าแต่การโจมตีเนี่ยมันกว้างมากนะครับมันไม่ได้โจมตีเป็นรัศมีพุ่งอย่างเดียวนะมันมีความกว้างด้วยไอฉากฟุบฟับฟุบฟับเนี่ยมันกว้างจัดเลยนะครับก็ภาพรวม gameplay ยูริจิเนี่ยสำหรับผมนะส่วนตัวผมชอบนะครับคือดูดีเลย เดี๋ยวมาดูทำให้ตายสุดเท่กันบ้างนะ ทั้งเท่ทั้งเซ็กซี่นะ
通してもらうぞ。
รวมๆคือดูดี <laughs> เนี่ยผมชอบฉากเนี่ยไอฉากที่แบบฟ้าผ่าสีขาวๆโอ้โหโคตรเท่เลย เสียอย่างเดียวเลยยูริจิเวอร์ชันนี้นะอ่อนอย่างเดียวเลยคือผมไม่มี
わしにかなうと思うたか。
เอาละต่อมาเรามาดูในส่วนของการตีกิวกันบ้างนะครับแน่นอนว่าคอนเทนต์ตีกิวตอนนี้เป็นคอนเทนต์ที่ยากที่สุดในเกมแล้วนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปตีกิวไร้สังกัดระยะประชิดระดับ Nightmare ซึ่งมันไม่ใช่เป็น Nightmare ปกติครั้งนี้เพิ่มเลือดบอสแบบบ้าคลั่งด้วยนะ บอสนี้เป็นถังเลือดเลยเลือดโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นบ่อไฟแบบพัสด้วยไอ้บ่อไฟแบบพัสเราไม่กลัวเพราะว่ายูริจิเขากันแต่ว่าบอสเลือดเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาผ่านได้ขนาดไหนนะเพราะว่าเลือดมันเยอะมากๆมันเป็นแบบพิเศษเลยนะครับ อาจจะงงว่าเวลไม่ม่วงแล้วนะง่ายๆผมไปปลดออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่น5/5เนี่ยคุณดูเวลาที่เจ้าของ ID น้องทัดเขาทำได้ <laughs> มันผ่านสบายอยู่แล้วถ้าเกิด5/5นะเดี๋ยวเรามาดูแบบคัมภีร์ต่ำกันบ้างจริงๆเนี่ยผมอยากใช้เป็น1/5 SP นะ ผมอยากจะรีทุกอย่างแต่ว่าไอช่องสุดท้ายเนี่ยมันรีไม่ได้มันต้องใช้แต้มเบิกเนตรนะครับผมก็เลยไม่ทำนะครับก็เลยปล่อยเป็น FCS นะครับและถ้าเกิดเล่นเป็น1/5 FCS อย่างเดียวนะครับมันต้องมีเพื่อนร่วมทีมนะครับมันต้องมีเพื่อนร่วมทีมช่วยในการ buff นะครับมันถึงจะดึงประสิทธิภาพค่า FCS มาได้สูงที่สุดแต่ว่าอันนี้เราจะไปโซโล่ก่อนนะครับผมก็เลยใช้เป็น2/5แล้วกันนะไม่ขอเอาเป็น FCS อย่างเดียวนะครับเพราะไม่นั้นเนี่ย damage มันจะขาดแล้วก็ ประสิทธิภาพในการใช้งานอ่ะมันจะไม่สูงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่นสาย cri ต้องมีตัวช่วย buff ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าของ ID น้องทัศน์เขาใช้อุปกรณ์เป็นบวก cri หมดเลยนะเพราะตามที่เพื่อนๆเห็นว่าตัวเจ้าของ ID เนี่ยเขาเล่นเป็นสาย cri อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตเขาแล้วนะไปเปลี่ยนเป็นพลังกดดันวิญญาณนะรวมถึงการปลดคัมภีร์เนี่ยผมก็ขอเขาแล้วนะเขาอนุญาตนะครับแล้วก็ลิงก์ใส่เป็นลด cooldown บวกความแรงต่างๆเข้าไปนะอุปกรณ์ตัวยูริจิเนี่ยเขาไม่มี ability ตีกิวผมก็เลยใส่ของตีกิวยัดเข้าไปเลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าแบบโซโล่2/5จะพาไปได้ขนาดไหนนะครับเหมือนเดิมนะคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวยูริจิเราจะเล่น2แบบก็คือแบบโซโล่แล้วก็แบบทีมที่โฟกัสยูริจิเป็นหลักนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ มา ผมเปิดด้วย1ก่อนเลย3ตามมา2ต่อโอ้ไม่หายว่ะ1เดี๋ยวรอ SP หมด หมดหรือยังหมดแล้วสิ โอ้โหมาหมดแบบนี้ จริงๆไม่ต้องรอก็ได้นะ SP เนี่ยโคตรไร้สาระเลย <laughs> รู้อันนี้เข้าไปบวกดีกว่านะผม นับวิไม่เป็นนะผมลืมไปแล้วว่ามันใช้เวลากี่วิ โอเคเดี๋ยวรอ skill อันนี้รอ skill ก่อน skill มาศาสตร์ โอ้รอ SP หมดไม้ตายเลย ผมไม่ตายเลย
通してもらうぞ。
เพราะว่า wave ต่อไปมันสีฟ้าใช่ไหมอันนี้สีเขียว นี่ชุมโคโอ้ท่าโคตรเท่เลยเสียดายเสียอย่างเดียวเลยยูริจิอ่ะคือผมไม่มีแค่นั้นแหละอย่างอื่นดีหมด <laughs> มันเสียแค่ตรงเนี้ยเสียที่ผมไม่มีเนี่ย งินช็อตงินช็อตเตะงินโป้ง สับงินไปที แล้วก็เก็บ skill 3ไว้รอ skill 1เฉยๆจบไม่จบ แม่งเอ้ย เสียเวลาเลยกด skill 3ก็จบไปละ <laughs> มาเจอบอส EX นะครับ มันไม่เพิ่มเวลาให้เหรอ เพราะไม่ได้เล่นแบบทีมใช่ไหมโซโล่เลยไม่เพิ่มเวลาไอ้นี้ตีปกติมี damage ได้ไงวะเนี่ย ปกติสาย skill มันตีปกติไม่น่ามี damage นะ อันนี้หนึ่งปะอยู่ไหนวะ ผ่า ผ่ากลางบาล อันนี้โซโล่นะครับโซโล่บอสเลือดเยอะพิเศษด้วยนะ ไปได้ถึง wave 2นะครับถ้าเล่นดีๆอาจจะจบ wave 2ได้นะสำหรับ EX2 นะครับอันนี้โซโล่นะตามที่บอกอันนี้โซโล่ถ้าเป็นทีมเนี่ย ต่างกันเยอะเดี๋ยวไปดูแบบทีมกันดีกว่านะครับ และนี่ก็คือแบบทีมนะครับแบบทีมเหมือนเดิมนะยูริจิผมใช้2/5 พอนะแล้วก็เอาอุคิเตเกะมา buff นะครับ buff จากลิงก์อิจิโกะแล้วก็ buff จาก ability ส่วนตัวนะครับที่มีบวกความแรงให้ยมทูตสีเขียวต่างๆนานานะ2ความสามารถเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงมาสกิที่เอามากด super buff นะครับเอามาสกิมากด super buff แล้วก็ มาสกิมี ability ช่วย damage ด้วยถ้าเกิดเราตีใส่ตัวละครติดสถานะผิดปกติอยู่นะครับจริงๆคือ ถ้ามีตัว super buff แบบเนี้ยเรากลับไปเล่นสายคิเหมือนเดิมได้เลยนะแต่ว่าอันนี้ผมเล่น SP อยู่นะเดี๋ยวเล่นเป็น SP ไปเลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแบบทีมนะครับ
先を急ぐぞ。
มาเดี๋ยวดู damage นะเดี๋ยวมาดู damage กัน 1 2 1 3 1 2โอ้ยไม่หมด ขาด 1รอ3รอ3โอ้ย SP หมด ปะโถเอ้ย SP กันหมดไม่เป็นไร ตรงนี้ลากก่อน ulti ผม ulti ตรงนี้เลยแล้วก็1น่าจะจบ
通してもらうぞ。
นะเสียดายเมื่อกี้ SP หมดไอ้นี้2/5นะ จบไม่จบว่ะ เสียดายเว้ยนะไม่จบเฮ้ยนึกว่าจะจบ ไม่นั้นนี่ perfect <laughs> ถ้าเกิดเก็บ EX move ไว้น่าจะจบนะเมื่อกี้ไอ EX move ผมกดเอาไว้เคลียร์เศษไปละ นะอันนี้ damage ยูริจิ pure ๆเลยคนดูนะยูริจิคนเดียว นะคือแบบ โคตรแรงคุณดูดิบอสอยู่ไหนวะ นี่ ตีปกติมี damage ด้วยเว้ย เตะก้านคอไปที จินตะโฮมรันจินตะหรอ อาบนี้พ่วง <laughs> นี่คือเล่นแบบทีมนะครับที่มีตัวละครมาช่วย buff damage ให้เจโยรุจิเรานะดูโอ้โห คือแม่งโคตรง่ายเลยอ่ะคือตัวผมไม่มีโยรุจิเนาะ ผมนะ ใช้ทีมเนี่ย3คนโอ้โหยังลำบากยูริจิคนเดียวโซโล่คะแนนโคตรเยอะเลย
わしにかなうと思うた。
โหดมากครับยูริจินี่คือกรณี2/5นะอันนี้คือกรณี2/5คุณคิดดูว่ามันระเบิดระเบ้อขนาดนี้นี่เล่นพลาดด้วยนะถ้าเล่นไม่พลาดเนี่ยได้40บวกผมบอกเลยเวลาเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามที่บอกครั้งนี้เขาเพิ่มเลือดแบบพิเศษไม่จำเป็นต้องกลัวนะให้เพิ่มอีกยังไหวยูริจิบอก
春光雷神戦慶。
สำหรับยูริจิในเวอร์ชันนี้นะใครจะบอกว่าอ่อน gameplay อาจจะยังไม่ perfect อะไรยังไงผมไม่รู้นะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวเนี่ยโคตรเก่ง gameplay ดีด้วยนะ gameplay ไม่แย่เลย skill ที่ 1 อาจจะไม่ได้อยู่ระดับ perfect ขนาดนั้นก็จริงแต่มันไม่แย่มันเคลียร์ monster ได้มีความแรงมาบวกนะแล้วก็ไม่ได้ skill เลื้อนๆนะผมมองว่าทั้ง3 skill เนี่ยดีหมดนะครับ EX ก็ดีด้วยนะครับภาพรวมเป็นตัวละครที่เล่นง่าย set wave ง่ายในการตีกิลนะเคลียร์ wave ง่ายนะครับมีความแรงชัดเจนนะเรื่องความแรงเราไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันนะว่าตัวนี้แรงหรือเบานะมันแรงแน่นอนนะเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณจะไปเทียบกับตัวละคร killer ไร้สังกัดตัวอื่นเนี่ยโอ้โหความแรงต่างกันฟ้ากับเหวอะผมต้องบอกเลยนะต่อให้ยูริจิ1/5เนี่ยมันก็โคตรแรงมากๆแล้วสำหรับยูริจินะครับในการตีกิลเนี่ยผมโชว์ในรูปแบบ2/5ก็จริงนะแต่ถ้าเกิดเป็นกรณี1/5ผมมองว่ามันก็พาผ่านได้เช่นกันนะเป็นตัวแบกทั้งตีกิล Limit Breaker quest แบกได้หมดอะ content ตีไร้สังกัดระยะประชิดนะครับ Limit Breaker quest ไม่ต้องไปสนใจเรื่องระยะด้วยผมมองว่าเจ๊แกไปได้หมดโคตรแรงจริงๆของดีมากเล่นง่ายด้วยนะครับสำหรับยูริจิเนาะและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับยูริจิบอกกันได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยผมให้เลยเป็น meta ตัวละครสีเขียวตัวใหม่นะอยู่คู่กับเลนจิไปเลยนะครับแล้วก็มองในเรื่องของการ killer และสังกัดเนี่ย meta แน่นอนนะบอกว่าโคตร meta เลยก็ยังได้ <laughs> เพราะมันโคตรแรงนะใช้ได้แบบสบายมากไม่มีข้อจำกัดแค่ตีกิวมีตีได้หมดเลย damage คือระเบิดระเบ้อนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับหรือเพื่อนๆอยากสนับสนุนแบบอื่นก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณน้องทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้หยิบยื่น ID มาให้ผมยืมรีวิวทั้งยูริจิแล้วก็กันจูนะครับเดี๋ยวกันจูรอติดตามกันได้ผมน่าจะลงการรีวิวแชทก่อนแล้วค่อยกันจูอีกทีหนึ่งนะครับโปรดติดตามกันได้นะครับไปก่อนละสวัสดีครับ